โอเคครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มอีกวงจรให้ดูนะครับ เพิ่มอีกวงจรก็คือมี อาร์ อี เข้ามาด้วย นะครับ มี อาร์ อี เข้ามาด้วย วิธีการพิจารณาก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แค่มี อาร์ อี เข้ามาแค่มี ไอ อี เพิ่มเข้ามาแค่ตัวเดียวเอง นะครับ มี ไอ อี เข้ามาด้วยนะครับนี่ มี อาร์ หนึ่ง นะ นี่ อาร์ หนึ่ง นี่คือ อาร์ ซี ลงมานี้คือ ไอ ซี แดลงมานี่คือ ไอ ซี แล้วตรงนี้คือ ไอ อี แล้วนี่คือกระแส ไอ บี นะ โอเคนะครับ ในวงจรเนี่ย ถ้าเราใช้ นะครับ input loop input section input loop นะครับ input loop ใช้ เค วี แอล นะครับ เราก็ตั้งสมการเลย นั่นคือ วี ซี ซี นะครับ ลบ ไอ ซี dash อาร์ ซี นะครับ ลบ ไอ บี อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ลบ นะครับ วี บี อี ใช่ไหมครับ ลบ ไอ อี อาร์ อี ถูกไหมครับ นี่ จากตัวนี้คือ วี ซี ซี ลบ ไอ ซี เนี่ยไอ ไอ ซี แดช อาร์ ซี ลบ ไอ บี อาร์ หนึ่ง ลบ วี บี อี ลบ ไอ อี อาร์ อี นะครับ เราก็จะได้ นะครับ เราก็จะได้ input loop section นะครับ คราวนี้ อย่าง ไอ ซี dash นะครับ ไอ ซี dash เราก็รู้ว่า ไอ ซี dash ตัวนี้มันหาจากไหนคราวที่แล้วก็คือ beta ไอ บี ใช่ไหมใช่นะครับ เราก็จะได้ว่า วี ซี ซี ลบ beta ไอ บี อาร์ ซี เห็นไหมครับ ลบด้วย ไอ บี อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ลบ วี บี อี นะครับ ลบกับ ไอ อี ก็คือประมาณ ไอ ซี ไอ ซี ก็คือ beta ไอ บี นะครับ beta ไอ บี อาร์ อี โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ไอ บี เนี่ย เราจะได้ว่า นะครับ ไอ บี เราก็จะได้ว่า วี ซี ซี ลบอะไรครับ วี บี อี ส่วนด้วย อาร์ บี บวกกับ beta อาร์ หนึ่ง นะครับ beta อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ อี นี่คือ ไอ บี นะครับ เป็น ไอ บี นะแล้วคราวนี้ถ้าเป็น ไอ ซี ล่ะ ไอ ซี ก็คืออะไรครับ beta ไอ บี ใช่ไม่ใช่ นะครับ ไอ ซี เท่ากับ beta I B นะครับ I C กับ beta I B นะครับโอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น V C E นะครับ หาทางด้าน output นะครับ V C E เนี่ยทางด้าน output V C E คืออะไรนะครับ นั่นก็คือเราจะได้ว่า V C E นะครับ V C C ลบนะครับ V C C ลบ I C นะครับ R C ลบ V C E ลบ I อะไรครับ E R E โอเคไหมครับ I C R C นะครับ ก็เป็น C R C นะนี่คือสมการ เท่ากับศูนย์นะครับ สมการสองตัวนี้เท่ากับศูนย์โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราได้ว่า I C เนี่ย I C dash มันประมาณ I C ใช่ไหมครับ remark ไว้ I C dash เนี่ยมันประมาณ I C นะครับ I C dash มันประมาณ I C เพราะอย่าลืมว่า I C dash ที่ไหลผ่านมาเนี่ยเนี่ยตรงนี้คือ I C dash ที่ไหลผ่าน R C มาเนี่ยมันแยกไหลมาเป็น I B ตัวหนึ่งแยกไหลมาเป็น I C ตัวหนึ่งแต่ I B มันน้อย เขาก็เลยประมาณว่า I C เนี่ย I C dash มันประมาณเท่ากับ I C นะครับอ้าวแล้วก็ I E ก็จะประมาณ I C แล้วก็ I E ก็จะประมาณ I C แต่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่านะครับ เราก็จะได้ว่า V C E มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ V C E มีค่าเท่ากับ V C C ลบอะไรครับ I C คูณอยู่กับ R C บวกกับ R E แค่นี้เอง สมการไม่มีอะไรเลยนะครับ ง่ายมากๆโอเคนะครับอ่ะคราวนี้ลองดูตัวอย่างโจทย์สิ ถ้าโจทย์เขากำหนดมาให้ว่ายังไง ในโจทย์เนี่ยเขาให้ V C E เท่ากับสิบ V C C เท่ากับ สิบ โวลต์ R C เท่ากับ สี่จุดเจ็ด K แล้วก็เบต้า เก้าสิบ R E หนึ่งจุดสอง K แล้วก็ R B เท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบ K นะเขาให้เราหา I C Q นะครับ จากค่าที่กำหนดนะนะครับ จากค่าที่กำหนดให้หา I C Q แล้วก็อะไรครับ V C E Q นะครับ I C Q แล้วก็ V C Q นะเราจะเริ่มเลยนะครับ I B I B เท่ากับ V C C นะครับ จากสูตรเนี่ยนะครับ V C คือเท่าไหร่ครับ V C คือ สิบ โวลต์ลบ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ หารด้วย R B คืออะไรครับ สองร้อยห้าสิบ K นะครับ บวก เบต้าคือ เก้าสิบ แล้วก็ อาร์ ซี คือ สี่จุดเจ็ด เค บวกกับ อาร์ อี คือ หนึ่งจุดสอง เค ไอ บี มีค่าเท่ากับอะไรครับ ไอ บี มีค่าเท่ากับ เก้าจุดสาม โวลต์ หารด้วย เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เค นะครับ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ไมโครแอมป์ นะครับ และ ไอ ซี คิว มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไอ ซี คิว มีค่าเท่ากับ ไอ บี เบต้า เบต้า ไอ บี เท่ากับ อะไรครับ เก้าสิบ นะครับ เท่ากับ เก้าสิบ คูณอยู่กับ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ไมโครแอมป์ มีค่า หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิแอมป์ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด มิลลิแอมป์ นี่คือ ไอ ซี คิว แล้ว วี ซี อี คิว ล่ะครับ วี ซี อี คิว ก็เท่ากับ สิบ โวลต์ ลบด้วยอะไรครับ ไอ ซี คือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด มิลลิแอมป์ คูณอยู่กับ สี่จุดเจ็ด เค บวก หนึ่งจุดสอง เค นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบ โวลต์ ลบ หกจุดสามหนึ่ง โวลต์ นะครับ กระแสคูณความต้านทานก็คือแรงดัน เข้าใจไหมครับ อ่า หกจุดสาม โวลต์ ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ สามจุดหกเก้า โวลต์ ความหมายคืออะไร ความหมายนี้ถ้าเราเขียนกราฟ ถ้าเราเขียนกราฟอย่างนี้ นะครับ ถ้าเราเขียนกราฟ อันนี้ก็คือ จุดของเขาก็คือตรงนี้ สิบ โวลต์ วี ซี อี คิว อยู่ที่ สามจุดหก ครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่งนี่คือ ห้า สี่ สาม น่าจะประมาณนี้ สามจุดหก สามจุดหก โวลต์ นะครับ ไอ ซี คิว ไอ ซี คิว อยู่ที่ หนึ่ง มิลลิแอมป์ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น ไอ ซี max ไอ ซี เท่ากับ วี ซี ส่วนด้วย อาร์ ซี วี ซี ส่วนด้วย อาร์ ซี สิบ ก็ประมาณ เท่าไหร่ สิบ หาร สี่จุดเจ็ด มันก็อาจจะประมาณนี้นะครับ อาจารย์ประมาณแล้วอาจารย์ สิบ ก็ประมาณ ห้า ห้า สอง ก็ประมาณ สอง มิลลิแอมป์ นะครับ ประมาณ สอง มิลลิแอมป์ หนึ่ง มิลลิแอมป์อยู่นี่ อ่ะ สอง มิลลิแอมป์อยู่นี่ อ่ะ นี่ประมาณ สอง มิลลิแอมป์ ประมาณ สอง เกือบ สอง นะครับ ไม่ ไม่ถึงนะครับ เออ โทษที สอง นิดๆ ไม่ใช่เกือบถึง เพราะว่าอันนี้ สี่จุดเจ็ด นะครับ มันต้องหารได้ประมาณ สอง นิดๆ สอง นิดๆ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ไอ ซี คิว อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ก็อยู่ประมาณนี้ถ้าครึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่นี่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ก็ประมาณนี้ ตรงนี้คือ ไอ ซี คิว ตรงนี้คือ วี ซี อี คิว นะครับพอดลากไปนะครับ ประมาณ จริงๆแล้วจุดนี้ต้องต้องผ่านนะครับ จุดนี้ต้องผ่าน เป็นเป็นแบบนี้นะครับ จุดนี้ต้องผ่านนะฮะเดี๋ยวจะประมาณนี้ รูปจะเป็นแบบนี้นี่คือสิบโวลต์นะครับอ่าจะประมาณนี้ ถ้าอาจารย์มาให้เขียนกราฟแล้วให้หาค่าก็จะประมาณแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะอ่ะต่อนะครับนะครับต่อชีพเดี๋ยวอาจารย์ก็จะสลับโจทย์ให้ดูนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ้าวคราวนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูจากรูปวงจร รูปวงจรในรูปตัวอย่างที่ สามจุดห้าขีดสอง เนี่ย รูปเป็นรูปนี้ จากวงจรรูป สามจุดห้าขีดสี่ จากวงจรรูปนี้นะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อย เค นะครับ ตรงนี้ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อย เค นะ อาร์ ซี อาร์ ซี มีค่ากับ สองจุดเจ็ด เค นะครับ เบต้า หกสิบห้า โอเคนะครับ เขาให้หา บี ซี อี แล้วก็ บี ซี อี แล้วก็ stability ของวงจรนะครับ ทรานซิสเตอร์ชนิด สามจุดห้าสี่ สามจุดห้าขีดสี่ เป็น พี เอ็น พี อ้าวทรานซิสเตอร์เป็นชนิด พี เอ็น พี นะครับ ทรานซิสเตอร์เป็นชนิด พี เอ็น พี ลบก่อนทรานซิสเตอร์เป็นชนิด พี เอ็น พี ปั๊บนะครับถ้าทรานซิสเตอร์เป็นชนิด พี เอ็น พี แรงดันตรงนี้ก็จะต้องมีค่าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะต้องมีค่าเป็นลบ ลบสิบสองโวลต์ และเป็นชนิด พี เอ็น พี นะครับ นะฮะแรงดันตรงนี้จะมีค่าเป็นลบ โอเคนะครับอ้าว นะครับณตรงนี้เราก็จะได้ว่านะครับคำนวณในสูตรคร่าวๆนะครับตั้งในสูตรคร่าวๆนะครับ ไอ บี ไอ บี มีค่าประมาณนะครับมีค่าประมาณ ลบ วี ซี ซี อ่ะเท่ากับ วี ซี ซี จากสูตรนะครับจากสูตรแล้วค่อยแทนค่ามันติดลบเองสูตรเขาเป็นอย่างนี้สูตรเขาก็คือ วี ซี ซี นะครับ วี ซี ซี หารด้วย อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก เบต้า อาร์ ซี นะครับ ซึ่งตัวนี้คือลบสิบสองโวลต์ หารด้วย อาร์ หนึ่ง คืออะไร อาร์ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อย เค นะครับ อาร์ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อย เค บวกกับเบต้าคือ หกสิบห้า คูณอยู่กับ สองจุดเจ็ด เค นะครับ ไอ บี มีค่าเท่ากับ ลบ สี่สิบสามจุดเจ็ด ไมโครแอมป์ นะครับ ไอ บี มีค่าลบ สี่สิบสามจุดเจ็ด ไมโครแอมป์ นะฮะซึ่ง สี่สิบสามจุดเจ็ด ไมโครแอมป์ที่ติดลบตรงเนี้ย ที่ติดลบตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่ากระแสมันติดลบไม่ใช่ จริงๆแล้วกระแสมีค่าเท่ากับ สี่สิบสามจุดเจ็ด แต่ทิศทางการไหลมันไหลย้อนกลับคืน นะครับจากเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราไล่วงจรเนี่ย เราชี้หัวออก ไอ อี จะไหลเข้าใช่ไหมใช่แต่ตรงนี้ ไอ อี มันไหลขึ้นข้างบน นะครับเพราะเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี นะอ้าว ดังนั้นเราก็หา ไอ ซี ไอ ซี เท่ากับ เบต้า ไอ บี นะครับ เบต้า ไอ บี ก็มีค่าเท่ากับ อะไรครับหกสิบ หกสิบห้า คูณลบ สี่สิบสามจุดเจ็ด ไมโครแอมป์ ก็มีค่ากับลบ สองจุดแปดห้า นั่นคือ ไอ ซี มันไหลย้อนขึ้น นะครับ ไอ ซี มันไหลย้อนขึ้นเนี่ยนี่คือ ไอ ซี ไอ ซี มันไหลย้อนขึ้น โอเคไหมครับ สองจุดแปดห้า มิลลิแอมป์ นะครับเพราะนั้น วี ซี อี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วี ซี อี มีค่าเท่ากับ วี ซี ซี นะครับลบด้วย ไอ ซี อาร์ ซี สูตรมันจะมองเป็นบวกนะครับแต่เวลาเราแทนค่ามันกลายเป็นลบเอง ไอ ซี อาร์ ซี โอเคไหมครับเพราะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่า วี ซี ซี ก็คือลบ สิบสอง โวลต์ ลบด้วย ไอ ซี คืออะไรลบ สองจุดแปดห้า มิลลิแอมป์ อาร์ ซี คืออะไร อาร์ ซี คือ สองจุดเจ็ด เค นะครับ สองจุดเจ็ด K มิลลิกับ K ก็ตัดไป ตรงนี้กลายเป็น ลบ สองจุดแปดห้า คูณกับ สองจุดเจ็ด นะครับ มันก็ได้คำตอบก็คือ สิบสองลบสิบสอง โวลต์ แล้วไงครับ บวกกับ ลบคูณลบก็กลายเป็นบวกใช่ไม่ใช่นะครับ บวกกับ เจ็ดจุดเจ็ด บวก เจ็ดจุดห้าห้า ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ สิบสองลบ เจ็ดจุดห้าห้า ได้เท่าไหร่ ลบ สี่จุดสี่ห้า โวลต์ ลบ สี่จุดสี่ห้า โวลต์ นี่คือคำตอบ โอเคไหมครับ นะ อ้าว อันนี้ก็คือวิธีการคำนวณคร่าวๆ จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์อาจารย์จะบอกว่าไอตัว ตอนนี้เราคำนวณกำลังคำนวณในเทอมของ ดี ซี bias นะครับ เพราะนั้นไอ R สองตัวที่มันแบ่งๆกันเนี่ยไอ R สองตัวที่มันแบ่งๆกันอยู่ตรงเนี้ย นะครับ มันมีมันก็เหมือนกับ R ตัวเดียว นะครับ C เนี่ยถ้าไม่มีผลในการคำนวณเลย เพราะเราไม่ได้คำนวณในเทอมของ เอ ซี นะครับ เราไม่ได้คำนวณในเทอมของ เอ ซี นะอ้าว ก็ได้ค่าประมาณนี้ ทีนี้โจทย์เขาถามหาสองตัวมี วี ซี อี กับ S นะครับ S ก็เลยมีค่าเท่ากับอะไรครับ เบต้าบวกหนึ่ง นะครับเบต้าบวกหนึ่งหารด้วยหนึ่งบวก เบต้า อาร์ ซี นะครับ ส่วนด้วย อาร์ ซี บวก อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไปเนี่ยเบต้าคือ หกสิบห้า บวกหนึ่งก็กลายเป็น หกสิบหก หารด้วยหนึ่งบวกเบต้า หกสิบห้า คูณกับ อาร์ ซี สองจุดเจ็ด เค หารด้วย อาร์ ซี บวก อาร์ หนึ่ง ก็ว่างไป นะครับบวกลบคูณหารตรอดก็จบออกมา เราได้ S มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ ครับจุดสี่ นะครับ ยี่สิบสี่จุดสี่ ซึ่งถามว่าเฮ้ยวงจรมีเสถียรภาพไหม ถ้าเทียบกับ fixed bias เสถียรภาพกว่ามาก นะครับ ถ้าเทียบกับ fixed bias เสถียรภาพกว่ามาก เพราะ fixed bias มันมีค่าเท่ากับอะไรครับเบต้าบวกหนึ่ง ใช่ไหมครับ เบต้าหกสิบห้าบวกหนึ่งก็กลายเป็นหกสิบหกแต่ S ของวงจรที่เป็น Collector feedback ตัวนี้มันมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่ นั่นคือเป็นไงครับเสถียรภาพมีดีกว่า นะ ในหัวข้อ สามจุดหกศูนย์ เนี่ย current voltage feedback with stabilize นะครับ stabilize ที่มี อาร์ อี ด้วย ในรูปนี้การคำนวณวงจรก็เหมือนกับที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ ก็เหมือนกับรูปนี้คล้ายๆกับรูปนี้ นะครับ รูปนี้ นะครับ เหมือนกันเหมือนรูปนี้เลย รูปนี้ครับที่มี อาร์ อี ด้วยที่อาจารย์อธิบายไปเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าสูตรเหมือนกันเลย โอเคไหมครับ อ่า นะ ถึงตรงนี้แล้วมีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ มีไหมครับ อยากจะถามตรงไหนไหมครับ